คุมรอบกายเส้นยาแดงเพียงเสียนิดเอาชีวิตหลอดได้ เอาชีวิตหลอดมาได้สปาร์ตาที่ไม่ได้อาบหลอดมาได้ ได้ยังไง ถึงแม้แต่จะเกือบตายแต่ยังไงก็รอด ดีใคร
Attack!
แล้วทำไมฉันไม่ได้อัพแต่มันกลับทำให้ฉัน รอดมาได้ไง
For Inamorta! I'll take care of this.
หลุยส์วิตตอง เช่น เอเบเตเก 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 มาแต่คำไม่ล่ะมาแต่คำเอเบเตเก ไม่โอ้ไม่ได้โดนใจคุณไม่ได้เป็นสิ่งที่ดี ยู ไอ้เจ้าคนนั้น
Fly!
บ้านเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อืม
ระเบิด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 
ทางนี้เลย
Sparta, let fly!
แต่นี่ แต่บ้า
Man the fort.
ตัวเดียว ดีเลย แล้วสักพักหนึ่งมึงก็จะรู้สึก
Archidon, fire!
และพวกมึงไม่รู้ แต่มันยิงดักดู นี่ ทีนี้ เป็น แล้วก็ ได้รับของพิเศษที่โดนถ้าฟาดใคร ไปแล้วคนนั้นจะโดนแผลตีน อีนู่นเป็นเขาก็ได้หมด ฮะเป็นไงตายหมดเลย ยกเว้นแค่ไอ้พวกที่มันไม่ได้อยู่ในรัศมี ไม่ใช่พวกมึงอ่ะผู้สองพันสี่ด้วย
Attack!
ไปเร็วไปกันมา ซิกมา เจ้ามันเป็นแค่ ซิกมาตัวอ้วนแต่ฉันไม่ใช่แค่ซิกมานะ ฉันเป็นตัวตัวนู้นอีกด้วย สกิปดินั่นเหรอใช่แล้ว สกิปดิเดิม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 สกิปดิเดิมดิบดิบดิบสกิปดิเดิมเดิมเดิมดิบดิบ กว่ามันกว่ามันเก็บนานเกินไปแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้วอพี่แม่งยิงช้าเลยวะ
โอ้ไม่
มันยิงยังไงไม่รู้อะ
โอ้ไม่ ไม่ ไม่ ทำไม เขาถึงจากเราไป เทียนห้าดีกว่าเรื่องของเรา ฉันไม่แก่ เย้ เย้ โอ้โหสามนาทีหกวิ
โอ้ไม่ทันว่ะ
เอ้ยอีเซ่ คราวนี้กูจะเล่นแบบปกติแหละ ใช่กูจะเล่นแบบปกติโดยไม่ใช้พวกนี้แล้ว
สวยสวยเล่นเลย
ยกเว้นแค่อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้นะมันต้องเป็นต้องใช้จริงๆโอ้ใช่แล้วก็อันเครื่องหอด้วย
มาหน้าตรงนั้นวิ่งก่อน พี่มาพี่หน่อย
ใช้แค่อันนี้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 ไม่เอาอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้ใช้กูใช้แค่นี้เลย ของเต็มแล้วโอ้ แต่เราสามารถบูทได้ด้วย
มันโดนกัดจีไล่ยิง
อืม โอ้ skin อัพเต็ม อืม มันไส้ว่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเลยเล่นไม่ไม่ไม่ถนัด
อยากเอายักษ์มันมาตีให้มันบาดเตกตีตี ตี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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้
ตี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  ตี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 
ขอเก็บ ขอเก็บคลิปแป๊บอ่ะ
I'm a here, อืมแป๊มปับปบพวกมึงตายคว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 ย ควยควยควย yes
เอาไป เก็บ
ยักษ์โนแมน โอ้ช้ามาก
มาเลยดิ
มากูมาอีกสองตัว
มันเก็บแล้ว
กูจะเล่นตามแบบโนแมนเลยคือจะ spawn ยักษ์มาเรื่อยๆจะ spawn ยักษ์มาแบบ
เขาปรับปรุงเขาปรับปรุง
infinite ไร้ขีดจำกัด
ไม่เอาไม่เอา
ไปเล
เอาเลย
ยปีนา
Attack!
ไม่อยู่ตรงไหนบ้าง
ปอ น ปีนาปอนโอ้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 เลงเลงนั่นเนี่ยโอ้โหเลงโอ้โหโอ้โอ้โอ้กูจะแตก
ระเบิดเลย
โอ้โอ้โอ้กูจะแตกเลย โหยักษ์ที่ไม่ได้อัพนี่มันอ่อนขนาดนี้เลย อี อืม ขอทำลายนักขุดนะ ขอทำลายนักขุดนะ มานี่เลยได้นักขุด นี่ เออ เออดีมากดี
อืมมันขึ้นไม่ไง
ทาง อืม ตีอย่างนี้ เดิน
อืม
จากที่มันเสียอะไรเลย ป้อมอัคคีสาตัน
ไม่กินมันไปได้
กลายเป็นป้อมอัคคีสาตัน อืม
ต้องมีสามารถบินได้
อืม
อืม
เออเออเด็ก
อืม
เด็ก กูต้องรีบจัดการธนูนะธนูมันเยอะมาก และเป็นธนูที่กำจัดได้ โอ้ไม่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 โอ้โน เออ เอีย อย่าให้มันได้สร้าง
ไม่เหรอ
ตัวอะไรก็ตาม ที่ไม่ใช่นักธนูไอ้เชี่ยสัตว์เยอะชิบ กูจะไม่ใช้ไอ้ยิวนะไอ้สัตว์เอ้ย เออ เรื่องความดีแล้วยังจะเหลือลอยอีกเนาะ โอ้มันอยู่ในฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะ ขอยิวก่อน มันบั๊กโอเคสัตว์ โอเคกูจะปล่อยให้มันตีไปตามธรรมชาติ อืม อืม บทมันรู้ดีกว่าเราเว้ย มันรู้ว่ามันควรจะเล่นใคร สงบสุขไม่มีอะไรมาก่อกวน ส่วนอีกด้านด้านหนึ่ง ผมของมันแม่งกำลังจะเตะ ส่วนพวกกูนี่แม่งอยู่กันแบบสงบสุข
อ่า
แบบโคตรจะบลูทูธเลย รู้จักไหมสัตว์บลูทูธสองจุดศูนย์นะ
นี่ไง
นี่แหละสัตว์บลูทูธที่กูหมายถึง
ดู
อืมเรียบร้อยป้อมเตียมูฟันกูไม่ทันเลย <laughs> เพื่อตีที่